สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬานะครับ ซึ่งบุคคลเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมาจนติดทีมชาติไทย และก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้นะครับสัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดลมกรดชายนะครับเจ้าของเหรียญทอง 100 เมตร แล้วก็วิ่ง4คูณ100 เมตร อีกหลายต่อหลายสมัยนะครับเขาเป็นนักวิ่งที่มีความสามารถทั้งในประเภทกรีฑารักบี้ฟุตบอล แล้วก็ฟุตบอลนะครับบุคคลที่ผมพูดถึงนี้ก็คือนาวาอากาศตรี วิษณุโสภานิชไปติดตามเรื่องราวและประวัติที่น่าสนใจของเขาในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว มาลีโคโค่น้ำมะพร้าวแท้ 100% ดื่มความสดชื่น พร้อมคุณค่าจากธรรมชาติ น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไข ใสสะอาด ทิพยประกันภัย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สวยจริง อิงอ่อน ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ นาวาอากาศตรีวิษณุโสภานิชนะครับต้องบอกว่าเป็นอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นลมกรดเจ้าของเหรียญทองวิ่ง 100 เมตร ซีเกมนะครับแล้วก็4คูณ100 เมตร อีกหลายต่อหลายสมัยทีเดียว ต้องย้อนถามกลับไปนิดนึงนะฮะวิษณุโสภานิชนี่เป็นคนกรุงเทพมหานครโดยกำเนิด
ใช่ครับเป็นคนกรุงเทพ
มีพี่น้องกี่คนฮะ
3 คนครับ ผม
เล่นกีฬาหมดเลย
เล่นกีฬาทั้ง3 คนครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเราทราบกันดีว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวกีฬาเลยคุณพ่อเป็นอดีตนักวิ่ง
400 เมตร100 เมตรครับของกองทัพอากาศ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับผม ครับผม
ครับคุณแม่เป็นนักฟุตบอล
ฟุตบอลด้วยนักกระโดดสูงด้วยครับนักวิ่ง800ด้วย
เราเป็นพี่ชายคนโตน้องอีก2คนก็เล่นกรีฑาด้วย
ก็เล่นมาด้วยกันครับทั้ง3 คน
รูปร่างเนี่ยถือว่าเป็นรูปร่างที่ค่อนข้างได้เปรียบเลยได้รูปร่างนี้มาจากพ่อหรือแม่
พ่อเนี่ยตอนเด็กๆพ่ออัดนมผมวันละ5 ถุง กินทุกวันใส่ขันวันละ5 ถุง หลัง
พ่ออาจอย่างนั้นเลย
ทุกวันเลยหลังกินข้าวเสร็จนะ5 ถุง5 ถุง
ฮะ
กินทุกวันจนตัวสูงปรี๊ดเลยวัน
ก็เลยได้กระดูกยาวมาอย่างนี้เลย
ได้กระดูกยาวมาจากครับผม
ครับ ได้ประโยชน์เลย
ได้ประโยชน์เลยครับได้ประโยชน์เลย
ฮะ พอเริ่มที่จะชอบกีฬาขึ้นมาแล้ว เริ่มมาเป็นนักกรีฑาจริงๆจังๆเลยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนอายุ12 ปีตอนม.2
ม.2 ตอนนั้นเรียนที่ไหนฮะ
ครับผม โรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยครับ
โอ้ยติดกับกองทัพอากาศเลยคุณสนามซ้อมสบายบึ้มเลย
ติดกันเลยครับ ใช่ครับ
นะฮะใครเป็นโค้ชคนแรก
พันจ่ากันเอกทองสุขเดชขจรคนแรก
ยังจำชื่อได้
ยังจำชื่อได้ครับผม
ท่านยังมีชีวิตอยู่ไหมฮะ
ยังมีชีวิตอยู่ครับ
ต้องขอบคุณท่านเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีท่านเนี่ยก็จะไม่มีสุดยอดนักกรีฑา
ขอบคุณมากๆไม่มีครับไม่มีครับ
ที่ชื่อว่าวิษณุโสภานิชคนนี้นะ
ใช่ครับ ครับผมใช่
ฮะ ทีนี้ยังไงฮะพอเราเริ่มเข้าไปฝึกซ้อมกรีฑาจริงๆจังๆแล้วเนี่ย มันสนุกอย่างที่เราคิดหรือเปล่าล่ะคราวนี้
มันเหนื่อย
กลายเป็นซ้ำๆซากๆวิ่งอยู่นั่นแหละนะ
ครับผมมันเหนื่อยมันเหนื่อยแต่สมัยก่อนไม่มีอะไรมากสมัยก่อนวิ่งลงคอร์ดซ้ำๆซากๆคอร์ด50 80 120คอร์ดที่กลัวสุดคือ300กลัวมากสมัยก่อน
ก็เหนื่อยนี่ฮะ
เหนื่อยมากไม่เหมือนสมัยนี้ก็เลยแต่ต้องสู้แต่ก็ต้องสู้ว่าเพราะว่าอยากติดทีมชาติครับผมก็
ครับ
ซ้อมเลยมาอดทนใช้คำอดทนครับสมัยก่อนครับ
ครับ เริ่มไต่เต้าจากชีวิตการเป็นนักกรีฑาที่ซ้อมอย่างหนักแล้วเริ่มติดทีมชาติไทยครั้งแรกเลยเนี่ยธงผืนใหญ่หรือผืนเล็กเยาวชนก่อนไหมนักเรียนก่อนหรือเปล่า
ติดธงผืนเล็กก่อนนักเรียนไทย
ผืนเล็กก่อน อ๋อนักเรียนไทยฮะ
ที่มาเลเซีย ครับผมที่มาเลเซียผืนเล็กก่อน
ครับ เป็นไงบ้างไปแมตช์นั้น
แบบนั้นก็ต่างประเทศครั้งแรกก็ดีใจครับได้10 ร้อยได้ที่ 1 ทำลายสถิติด้วย
ได้เหรียญทองเลย ฮะ
และเป็นเจ้าของสถิติมา12 ปีเพิ่งมาทำลายไม่กี่ปีนี่เอง
อ๋อเพิ่งจะถูกทำลายไปนะฮะ
ครับผม แล้วก็100 เมตรก็ได้ที่1 ด้วย
ครับ ฮะ คือไปครั้งนั้นนักเรียนไทยเป็นการติดทีมชาติไทยชุดเล็กแต่ว่าไปซัดมา2เหรียญทอง
ครับผม ครับ 2 เหรียญครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจก็แบบนั้นก็ดีใจก็ฝันต่อไปก็ต้องติดทีมชาติ
คุณพ่อว่าไงบ้างพอลูกชายเริ่มติดนักเรียนไทยละ
คุณพ่อเนี่ยจะเป็นเขามีกุศโลบายกับผมหลายอย่างเขาบอกว่าถ้าเกิดได้เหรียญทองเนี่ยนะเขาจะให้เงินรางวัล
ว่า
เงินรางวัลจริงแล้วมันเป็นเขาเรียกแรงจูงใจภายนอก
ใช่ใช่ใช่
ผมก็อยากได้เงินด้วยพ่อผมก็เอาด้วยแต่จริงๆแล้วพ่อเขาหวังให้ผมลึกกว่านั้นคืออยากให้เราติดทีมชาติ
ชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลยผมก็ตาม
ฮะ
คุณพ่อ
คือต้องบอกว่าคุณพ่อเนี่ยทุ่มเทกับลูกชายคนนี้มากเลย
โอ้ทุ่มเทมากครับรองเท้านี่จากอเมริกาเพื่อนไปอเมริกาฝากซื้อเพื่อนไปญี่ปุ่นฝากซื้อตลอด
คือขอให้เป็นอุปกรณ์กีฬาของลูกเนี่ยทุ่มเท่าไหร่
ไม่เคยขาด ทุ่มเลยครับพ่อทุ่มเต็มที่
ครับแล้วท้ายที่สุดลูกชายประสบความสำเร็จด้วยการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่
ครับผม
เมื่อไหร่
ปี 2536 หลังจากติดนักเรียนไทย ที่มาเลเซียแล้วก็36ปี
ครับ
35 36 ก็ติดทีมชาติ
ไปที่
สิงคโปร์ซีเกมครั้งแรกเรียนที่สิงคโปร์
อ๋อ
ครับครั้งที่17จำได้
ครับครับ
ครับผมครั้งนั้นยังเป็น
ครับ
baby อยู่ยัง baby คือยังตัวสำรอง
ทีนี้พอไปครั้งนั้นปุ๊บเนี่ย เราได้ลงแข่งขันกี่รายการ
ครั้งนั้นก็ดูพี่เขาหาประสบการณ์ให้ดูว่าเกิดความฮึกเหิมว่าต่อไปต้องติดแบบพี่เขาได้วิ่งให้ได้เป็นตัวจริงให้ได้
ดูอย่างเดียวเลย อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แค่นั้นเองได้แค่นั้น
แล้วมันได้จริงไหมมันได้ประสบการณ์มาจริงไหม
ได้ครับเพราะมันฮึดกลับมาไม่ได้แล้วนั่งดูพี่เขาไม่ได้แล้วต้องลงไปเองแล้วมันอยากไปลงอยากไปได้เหรียญทองแบบพี่ๆเขา
ก็เลยมุ่งมั่นมากขึ้น
มุ่งมั่นโอ้โหครับ
โอ้โหฝึกซ้อมอย่างหนักเลย
อย่างหนักกลับมาอย่างหนัก
ตอนนั้นพี่เล็กพี่ใหญ่ดูแลการฝึกซ้อมให้แล้วหรือยัง
ดูแลพี่ได้ดูแลครับ36 ดูแลให้แล้วครับ
ฮะ ครับทีนี้อะไรที่พี่เล็กพี่ใหญ่เห็นมีความเห็นตรงกันว่าในอนาคตข้างหน้าวิษณุโสภานิชจะเป็นหนึ่งในผู้ชายที่วิ่งเร็วที่สุด
พี่เล็กดูรูปร่าง ผมเป็นคนแรกของที่สมาคมเริ่มทำว่าสูง
ต้องสูงใหญ่
ใหญ่ และสมัยหลังมาเพียบเลยสมัยผมสูงใหญ่กันหมดเลยครับ
เออใช่เพราะว่านักกรีฑายุคแรกๆไล่ไปตั้งแต่สมัยพี่เล็กพี่ใหญ่ก็ตัวนิดเดียวพี่อนัทก็ตัวเล็ก
ครับผม ใช่
นะฮะ
ครับผม
เริ่มมาโตหน่อยก็พี่สุชาติ
พี่สุชาติพี่สุเมธเริ่มโต
พี่สุเมธเนี่ยเริ่มโตพี่สุเมธนี่โตแล้วนะ
พี่โต
ฮะถ้าตอนนี้เนี่ยจับเอานักกรีฑาอดีตเก่าๆของกองทัพอากาศไปแข่งกับสถาบันอื่นผมว่ายังสู้ได้อยู่นะ
<laughs> ยังไม่แน่ใจ
เพราะแต่ละคนตัวโตๆสูงๆแล้วก็สถิติดีทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้กำลังสนุกเลยนะฮะ
ครับผม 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 ครับผม
เรื่องราวของวิษณุโสภานิชเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของการเป็นนักวิ่งเลยเพราะว่าคุณมาจากครอบครัวนักกีฬาเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับในช่วงของ
ครับ ได้ครับ
Hall of Fame มาดูว่าหลังจากที่ไปนั่งดูพี่ๆเขาลงแข่งขันซีเกมที่สิงคโปร์แล้วกลับมาซีเกมครั้งต่อไปเขาประสบความสำเร็จได้มากขนาดไหนเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
สถิตินี้นะผมไล่มันสถิตินี้มาอีก5 ครั้ง จนเป็น 38.80 ตอนนั้นตั้งใจไว้ว่าเธอได้เหรียญทองจะโกนหัว
โกนจริงๆอ่ะ
โกนจริงๆเลยนะโกนเลย
ผมเห็นผมจำได้
ผมโกนหัวเลย
Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว มาลีโคโค่น้ำมะพร้าวแท้ 100% ดื่มความสดชื่นพร้อมคุณค่าจากธรรมชาติ น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ทิพยประกันภัย Charter the Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ 2 นะครับ ในช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้ยังคุยค้างเอาไว้กับนาวาอากาศตรีวิษณุโสภานิชคุณติดทีมชาติไทยครั้งแรก ยังไม่ได้ลงแข่งขันไปหาประสบการณ์
ใช่ ครับ
กลับมาฝึกซ้อมอีก 2 ปี ทีนี้กลับไปซีเกมอีกครั้งหนึ่งที่อินโดนีเซีย
ใช่
เป็นไงบ้างฮะ ลงกี่รายการ
คณะลง2 รายการครับ
100 เมตรกับ4คูณ100 เมตร
ถูกต้องครับ
เป็นไงฮะ
4 คูณ 100 เมตรทำลายสถิติเลยประเทศไทยด้วย
4คูณ100 เมตรทำลายสถิติ
ประเทศไทยแล้วก็4 เกม2 อย่างเลย
โอ้โหเป็นเจ้าของสถิติใหม่เลยฮะตอนนั้นสมาชิกในทีมมีใครบ้าง
ครับผม ครับผม ตอนนั้นไม้หนึ่งคงเดช
คงเดชเนตรนี
ครับผมไม้สองผมวิษณุ
วิษณุโสภานิช
ไม้สามนิธิปิยพันธ์
นิธิปิยพันธ์
ไม้สี่วรสิทธิ์เวชพฤกษ์
โอ้โหจี๊ดทั้งนั้นเลย 3-4 คนนี้เรียกว่าวิ่งเร็วทั้งหมดเลย
ครับผม ครับผม ครับผม
สาเหตุที่พี่เล็กพี่ใหญ่จับวิษณุโสภานิชมาวิ่งเป็นคนที่2เพราะนั่นหมายถึงทางตรงที่คุณจะสามารถ speed ทำความเร็วได้เร็วที่สุด
เขาพี่เล็กเขาพี่ใหญ่เขาเห็นว่าผมเนี่ยผ่านเส้นแรง วิ่ง100 เมตรผ่านเส้นเนี่ย 9.99 สบายๆเลย
ว้าว ครับ
ก็เลยเป็นห้องเครื่องเขาเรียกว่าห้องเครื่องถ้าเป็นภาษาทีมเขาเรียกห้องเครื่องก็คน
ใช่ ครับ
ทำเกมให้เพื่อน
ทำเวลา
ทำเวลาให้เพื่อนก็หนีไม่ให้เพื่อนเลยว่าง่าย
ครับ ยังจำสถิติได้ไหมฮะที่ทำลายสถิติแล้วก็สร้างสถิติใหม่ซีเกมครั้งนั้น
39.17
โอ้พระเจ้า
ครับผม
เร็วมากนะฮะ
ครับผม
แล้วกว่าสถิตินี้จะถูกลบหรือยัง
สถิตินี้นะผมไล่มาสถิตินี้มาอีก5ครั้ง จนเป็น 38.80
เป็นสถิติที่ดีที่สุด
ข
4คูณ100 เมตร
องประเทศไทย
ของประเทศไทย
เป็นเวลาถ้าจำไม่ผิดก็ น่าจะ ร่วมๆ20 ปีแล้ว
เกือบโอ้โหเป็นสถิติที่ทำเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะ
ครับผม ตอนนั้นตั้งใจไว้ว่าเธอได้เหรียญทองจะโกนหัว
โกนจริงๆอ่ะ
โกนจริงๆเลยนั้นโกนเลย
ผมเห็นผมจำได้
โกนหัวเลย
แล้ว100 เมตรล่ะ
อย่างไรก็ได้เหรียญทองเหมือนกันครับโกนที่สนามเลย
จริงๆ ได้2เหรียญนี้ต้องโกน2รอบป่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรให้โกนเลยครับผม
<laughs> ไม่มีอะไรให้โกนแล้วนะ รู้สึกยังไงบ้างพอหลังจากที่เรา พยายามอยู่ตั้ง2 ปีแล้วเราทำได้
มันเก็บกดมันเหมือนกับว่า ไม่ขึ้นสักทีอยากจะเป็นมือหนึ่งของประเทศอยากจะเป็นได้เหรียญทองซีเกมเนี่ย
อืม
พ่อก็ฝันแม่ก็ฝันอยากให้ลูกได้สักที
อืม อืมคุณพ่อว่าไงบ้าง
โอ้คุณพ่อดีใจ
อ่าฮะ
คุณพ่อร้องไห้
ร้องไห้เลย
โทรไปหา
ฮะตอนนั้นรู้สึกคุณจะตะโกนแล้วก็พูดอะไรค่อนข้างเยอะเลยคุณพูดอะไรยังจำได้ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ผมจำได้
อ่า
บอกว่าพี่โว้
อ่า
ใหญ่ทำได้แล้ว
พี่โว่นี่คือใคร
พ่อผมเรียกพ่อตั้งแต่เป็นพี่ตั้งแต่เล็กๆเลย
จริงเหรอ
จริงๆพ่อผมเองเลย
พี่โว่นี่คือพ่อคุณเลยเหรอ อ่า
ใช่เพราะว่าผมเป็นสนามกีฬาเพื่อนๆเรียกพ่อว่าพี่พี่
พี่โว่ก็เลยเรียกพี่โว่ตามเลย
ผมก็เรียกตามทั้ง3คนเรียกหมดครับ
พอหลังจากเสร็จจากซีเกมครั้งนั้นยังต่อไปอีกหนึ่งซีเกม
1ซีเกมอีก
ที่
ที่บรูไน
บรูไนฮะ
ปีนั้นก็แข่งเป็นเจ้าเป็นเขาเรียกเป็นเจ้าของแชมป์เก่า
ใช่
แล้วก็แข่งกับเพื่อนเองเหรียญชัย
เหรียญชัยศรีหวงศ์
ไม่แข่งกับใครเลยนะตอนนั้นปีนั้นเราก็อยากรักษาแชมป์เหมือนกันเหรียญชัยเขาก็เสือเก่า
ฮะ
ก็แข่งกันต่างคนก็ต่างแบบซ้อมเนี่ยโหแบบบี้กันทุกวันในสนามเนี่ยคือซ้อมกันไม่ยอมกันเลย
ไม่มีใครยอมใคร
ไม่เคยยอมกันเลยจนแข่งนะ 1-2 เป็นของเรา เหรียญชัยทำลายสถิติประเทศทำลายสถิติซีเกม
อ่า
ผมก็วิ่งเวลาดีสุดในซีเกม 10.39 ได้เหรียญเงินโอ้แต่เป็นแบบที่ผมประทับใจและผมจำได้
แต่บังเอิญได้เหรียญเงิน แต่เราก็ดีใจนะ
ผมก็ดีใจ
เพราะว่าเหรียญทองก็เป็นของไทยเราอยู่
ของไทยเราด้วย
และ4คูณ100ล่ะ
4 คูณ 100ทำลายสี่อีก
ไม่ต้องพูดถึงเลย
ทำลายสี่เลยครับโอ้โหกระจุยเลยครับ
ฮะ ครับกระจุยเลยเพราะว่าโอ้ คนที่ได้เหรียญเงินกับเหรียญทอง100 เมตรมาอยู่ในทีมเดียวกัน
100 เมตร ดีเดียวกัน
แล้ว 4คูณ100มันจะไปไหน
มันจะไปไหน
แล้ววิษณุถูกวางให้เป็นไม้สองอีกเหมือนเดิม
ไม้สองผมไม้สองทั้งชีวิตเลยครับทั้งชีวิตเลย
ตลอดเลย อืม
10 ปีไม้สองตลอด
ครับ
ครับผม
ชีวิตหลังจากที่ได้เหรียญทองประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไหมมีความรู้สึกว่า
ผมมาออกรายการเยอะมากตอนนั้น
อืมอืมอืม
ออกรายการเยอะมาก
อืม
ผมไปซื้ออะไรแม่ค้าบอกจำได้
จำวิษณุโสภานิชได้
ลดราคาให้
ลดราคาให้
ผมไปทำใบขับขี่ผมอยู่คนที่หลังๆเลยมาคนแรกเลยน้อง
คือโอ้โหคุณต้องขอบคุณพี่ๆเขานะฮะ
จำได้ เขาไม่มีครับครับผม
ที่ให้สิทธิพิเศษอันนั้นมานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ไปเข้าแถวนะแต่ว่าพี่ๆเขาเห็นว่า
ครับผม ครับผม ใช่เขาแถว พี่บีเขาเอง
เรา
จำได้เขาจำได้
จำได้
น้องมาให้สิทธิพิเศษ
ก็เลยให้สิทธิพิเศษหน่อยนะครับถ้าพูดถึงเอเชียนเกมล่ะ
เอเชียนเกมผมได้แข่งมา3 ครั้ง
3เอเชียนเกมที่ไหนบ้าง
1ก็มีฮิโรชิมาครับผมปีญี่ปุ่นครับแล้วก็มีปี41ที่เมืองไทย
ครับญี่ปุ่น ฮะ ตอนที่เมืองไทยเป็นเจ้าภาพเลย
ครับ ได้เหรียญเงิน
อ่าฮะ
แล้วก็ปี45ได้เหรียญทองทำลายสถิติเอเชียนเกม
ว้าว
ทำลายสถิติประเทศไทย
ว้าวสะใจมากเลย
สะใจครับผมปีนั้น
สะใจมากเลย
24 ปีที่ไม่เคยได้เหรียญทองนี่มา ผมเป็นคนเปิดศักราชในเหรียญนี้
สุดมันเป็นเหรียญทองที่รอคอยเลยนะสำหรับกรีฑาของไทย4 คูณร้อยแล้วก็ส่งให้คุณได้รับรางวัลเลยทีมนี้
24 ปี รอคอย 24 ปีครับประเทศไทย ครับผม ครับผมทีมยอดเยี่ยม
ใช่ไหมฮะได้รับรางวัลทีมยอดเยี่ยม
ครับทีมยอดเยี่ยมของ
ของ
ครับผมการกีฬาประเทศไทยครับผม
ฮะโอ้โหถือว่าเป็นผลงานที่ต้องบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจนะครับโอ้กำลังคุยสนุกเลยนะ
ครับผม ครับผม
ขอพักอีกสักนิดนึงเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับมาดูว่านอกเหนือจากสถิติแล้วก็ถ้วยเกียรติยศที่ได้รับแล้วนะฮะปัจจุบันนี้ชีวิตของเขาแล้วก็หน้าที่การงานเป็นอย่างไรบ้างสักครู่กลับมาติดตามในช่วง
ครับผมได้ครับ ครับผม
To Beyond ครับ
ผมถือธงปีแรกประเทศไทยได้เหรียญทองปีแรกโอ้ยถูกไหมอันนี้พูด
โอ้นี่คุยนี่คุย
ได้เลยเป็นความทรงจำที่ดีไง
นี่คุยได้เลยนะเนี่ย
ผมไม่เคยมีใครถือธงแล้วได้ผมถือธงปีแรกและสำนักได้เหรียญทองปีแรกอ้าวได้เลย
แล้วได้เลย To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งความสุข PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว มาลีโคโค่น้ำมะพร้าวแท้ 100% ดื่มความสดชื่นพร้อมคุณค่าจากธรรมชาติ น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ทิพยประกันภัย OSZ Football Academy Back to the Basic Eureka Fly High กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับ ในช่วงของ To Beyond เมื่อสักครู่นี้นาวากาศตรีวิษณุโสภานิชคุยสนุกมากเลย
ครับ
และที่สำคัญที่สุดตื่นเต้น
ครับ
ตรงที่ว่าพอคุณคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยรอคอยกับ4คูณ100 เมตรในเอเชียนเกม
ครับ
24 ปีมาได้ ภูมิใจไหมฮะ
ภูมิใจมากครับเหรียญนี้
นะ
เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญประวัติศาสตร์จริง
ครับ
แล้วก็มันยิ่งประวัติศาสตร์คือปีนั้นเป็นปีแรกที่อัดฉีด1 ล้านบาท
เฮ้ยคนละ1 ล้านบาทสำหรับเหรียญนั้น
เป็นปีแรกใช่ครับเป็นปีแรกโอ้โหพี่คิดดูแล้วกันมัน
โอ้โห พูดแล้วขนลุกนะเนี่ยเอาไปทำอะไรเงินล้านบาทตอนนั้น
ครับผมมัน ผมใช้หนี้ให้พ่อแม่
อ๋อครับ
ครับผมแล้วก็
คุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการนะ
เป็นราชการครับแล้วก็
ก็ฮะ
ผมสบายทุกวันนี้เพราะคุณพ่อคุณแม่ดูแลผมมาผมก็ต้องดูแลท่านกลับคืนไปครับผม
ครับ น่ารักมากถูกต้องเลยนะฮะทีนี้พูดถึงการแข่งขันในระดับโลกเลยโอลิมปิกวิษณุโสภานิชก็ผ่านเกมโอลิมปิกมาแล้วไปที่ไหนมาตอนนั้น
ครับผม ครับผม 2 ครั้งครับแอตแลนตาครับปี 2539
ปีที่สมรักได้เหรียญทองเลย
ผมถือธงโอลิมปิกปีนั้น
ใช่หล่อมาก
ผมถือธงปีแรกประเทศไทยได้เหรียญทองปีแรกโอ้ยถูกไหมอันนี้พูด
โอ้นี่คุยนี่คุย
ได้เลยเป็นความทรงจำที่ดีไง
นี่คุยได้เลยนะเนี่ย
ผมไม่เคยมีใครถือธงแล้วได้ผมถือธงปีแรกและสำนักได้เหรียญทองปีแรกอ้าวได้เลย
แล้วได้เลยโอ้โห
มันเป็นความทรงจำเหมือนกันนะครับครับผม
ต้องยกความดีความชอบให้คนถือธงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่แล้วพูดเล่นๆเล่นๆอันนี้อย่าเล่นครับ
ไปโอลิมปิกไปเจอพวกสหรัฐอเมริกาไปเจอพวกนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ สมาธิไม่สนใจ
อ่าฮะ
ผมคิดว่าเราไม่ได้เอาขาเขาวิ่งเราไม่ได้เอาแขนเขาวิ่งเราเอาฝีมือเรามาวิ่ง
อ๋อ
สมาธิผมอย่างเดียวผมไม่ค่อยห่วงครับผมเขาผ่านเกมมาเยอะแล้ว
อ่าฮะ เป็นไงบ้างผลงาน
ผลงานครับปีนั้นโอลิมปิกก็ถือธงเข้าไปนะครับแต่ว่าปีต่อมาปี
อ่าฮะ
2543 โอลิมปิกที่ซิดนีย์
ออสเตรเลีย
39 9.05 อันดับที่ 9 ของโลก
ถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดของนักวิ่งไทยที่เคยทำเอาไว้ในโอลิมปิกใช่ไหมยังเป็นสถิติของคุณอยู่
โอลิมปิกถูกต้องครับ เป็นสถิติอยู่เป็นยังเป็นอยู่ครับยังเป็นอยู่
โอ้โหถามว่าชีวิตของวิษณุโสภานิชเนี่ย กับการเป็นนักกรีฑาแมตช์สุดท้ายที่คุณลงเล่นและลงแข่งในนามทีมชาติคือ
ซีเกมที่เวียดนามปี 246 ตอนนั้นผมได้100
เป็นไงบ้าง
เมตรได้เหรียญ100 เมตรได้ที่ 4 4 คูณ 100ได้เหรียญทองอยู่สมัยที่ 4ได้เหรียญ
4 คูณ 100ยังรักษาไว้อยู่เพราะว่าเพื่อนๆร่วมทีมยังอันนั้นอยู่
ดังที่ 4ครับผมและเหรียญทองแดงน่าเจ็บใจนะผม 10.60 ที่ 3 10.59 นิดเดียวครับ
นิดเดียว
<laughs> ผมจะเป็นได้สุดท้าย
<laughs> คุณนี่เป็นอย่างนี้ตลอดนะ
ครับนิดเดียว
มีเฉียดฉิวตลอดเลยนะ
เฉียดตลอด
ถามว่า พอเลิกเล่นปุ๊บเนี่ยเราเคยย้อนถามตัวเองไหมครับว่าชีวิตเรา ได้อะไรจากการเป็นนักกรีฑาทีมชาติไทย
โอ้ ผมได้เยอะมากครับผมได้เยอะมาก
แน่นอนที่สุดกองทัพอากาศให้คุณเข้ามาทำงาน
กองทัพอากาศครับผมกองทัพอากาศให้ผมมาเป็นนายทหารอากาศเลยครับผม
ก็ขึ้นมาเป็นเรืออากาศ
เรืออากาศตรีเรืออากาศโทเรืออากาศเอก
ตรี จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนาวาอากาศตรีแล้ว
นาวา ครับผม
นะฮะ
ครับผม
นอกเหนือจากอาชีพในการรับราชการแล้วตอนนี้วิษณุโสภานิชก็ยังได้ถ่ายทอดวิชาความรู้
ครับผม
ให้กับน้องๆนักกรีฑารุ่นหลัง
เลิกเล่นเนี่ยยังไม่เลิกเล่นเนี่ยคือสอนคนพิการมาก่อน3 ปีนะไป guide runner นะวิ่งคนพิการมาอย่างเงี้ย
คุณวิ่งนำหน้าเป็นวิ่งนำทางให้เขาด้วยนะ
ใช่ ใช่3 ปีไปอยู่คนพิการ
และแถมนักกีฬาที่คุณวิ่งให้ก็ได้เหรียญด้วย
แข่งรายการแรกทำลายสถิติเอเชียนเกมของคนพิการก็เสร็จแล้วก็3 ปีแล้วพอปี 50 ก็พี่เล็กพี่ใหญ่ก็ดึงมาสอนนักวิ่งทีมชาติก็ทำมาเรื่อยมาทำมาเรื่อยจนถึงล่าสุดเนี่ยไปแข่งที่
ฮะ ฮะ ครับ
ซีเกมสิงคโปร์ผู้ชายก็ทำลายสถิติประเทศไทยในรอบ
ฮะ ครับ
20 ปี
ว้าว
นะครับแล้วก็4คูณ 4ชายก็ได้เหรียญทองอีก
ฮะ ฮะ
ปีก่อนหน้านั้นผู้หญิงก็ทำลายสถิติ อันดับ 2 ของประเทศไทยใน4คูณ
ครับ
4แล้วผู้หญิงก็ได้เหรียญทอง400เป็นสมัยที่ 4
มีอะไรอีกไหมที่วิษณุโสภานิชมีความรู้สึกว่าอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำในอนาคตข้างหน้านี้
ผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าผมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถจะเขาเรียกว่าโตกว่านี้
อ่าฮะ
ผมอยากจะทำให้ทีมกีฬาไทยทั้งหมดเลยเนี่ย
อ่าฮะ
กลับไปสู่ใน top ของระดับเอเชียอีกครั้งหนึ่ง
เราเคยเป็นเจ้าของเอเชียคุณเก่งกรีฑานี่ไม่มีใครแปลกใจ
ใช่ ครับ
แต่คุณไปคว้า เหรียญทองลักบี้ทีมชาติไทยซีเกมอีกนี่มันไปได้ยังไงฮะ
โอ้โห ก็คือตอนนั้นเขามีโครงการยักษ์ลมกด เขาให้วิ่ง11 สูงให้เงิน 100,000 บาท
ครับ
ผมวิ่งได้ 10.4 สบายเลยไปอยู่เขาปีหนึ่งสัญญา
สบายเลย ฮะฮะ
ก็ไปเล่นกับเขาก็เล่นที่ซีเกมที่เชียงใหม่ครับปีนั้นได้เหรียญทอง7คนกับ15คน
ครับ อ่าฮะ โอ้
ครับผม
โหสุดยอดเลย
ครับ
กลับมาที่เรื่องราวของชีวิตครอบครัวตอนนี้วิษณุโสภานิชแต่งงานแล้วกับภรรยาสุดที่รักนะฮะแล้วก็มีทายาท1คน
ครับ ครับ ครับผม 1คน
อายุ8ขวบเป็นลูกชายด้วย
8 ขวบครับ ลูกชายด้วย
อยากจะให้ลูกเป็นนักกีฬาเหมือนพ่อไหม
แล้วแต่อนาคตเขาเลยครับเขาอยากได้
ไม่ได้บังคับใช่ไหมฮะ
ไม่ได้บังคับเลยครับเพราะว่ามันเหนื่อยมันต้องมีความมุ่งมั่นจริงๆนะกับนักกีฬาเนี่ย
ท้ายที่สุดนี้อยากจะให้วิษณุโสภานิชขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยที่เป็นกำลังใจเชียร์คุณแล้วก็ติดตามผลงานของคุณมาตลอดเลยครับ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนนะครับก็ผมได้ดีทุกวันนี้ก็เสียงเชียร์จากพี่น้องชาวไทยแล้วก็แรงสนับสนุนจากต่างๆที่ให้ผมมานะครับก็ ไม่ลืมครับว่าตัวเองมาจากไหน แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะเป็นผู้สอนทีมชาติไทย และหน้าที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดครับ
แน่นอนที่สุดนะครับทางรายการของเราจะเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับท้ายนี้นะครับทางรายการเรามีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราภูมิใจเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานะครับข้างหลังสกรีนว่า
ขอบคุณครับ โอ้ครับผม
Sport Talk The Hero
ขอบ ฮีโร่ครับผมสวยครับสวย
นั่นหมายความว่าคุณเป็นฮีโร่ของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศนะครับฝากไว้ให้วิษณุเอาไว้ใส่ฝึกซ้อม
ครับผมขอบคุณครับ ครับผมสวยงามครับ
นะครับอีกอันหนึงนะครับมาลีโคโค่น้ำมะพร้าวแท้ 100% อันนี้ดื่มเพื่อสุขภาพนะฮะคุณเป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้วเนี่ยดื่มและมีประโยชน์ทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ชอบชอบ
ส่วนภรรยาคนสวยเราฝากสบู่สมุนไพรอิงออนเป็นสบู่สมุนไพรที่ไม่มีสารเคมีเลยนะครับและที่ภาคภูมิใจที่สุดนะครับผมเป็นคนเลือกรูปนี้
ครับผม ครับผม
และชาโตเดอาร์ตเอาไปใส่กรอบให้เป็นรูปที่คุณคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมบอกว่าเป็นรูปที่ชอบมาก
ขอบคุณมากครับ ใช่ครับ ครับผมชอบมาก
นะครับ ท้ายที่สุดนี้เราอยากจะเป็นกำลังใจและก็จะคอยติดตามผลงานของนาวาอากาศตรีวิษณุโสภานิชไปตลอดนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนาวาอากาศตรีวิษณุโสภานิชอดีตสุดยอดนักกรีฑาทีมชาติไทยแชมป์วิ่ง 100 4x100 4x400 เมตร 4 เกมหลายสมัยและเหรียญทอง 4x100 เมตรเอเชียนเกมส์ ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ฝึกสอนกรีฑาให้กับนักกีฬารุ่นหลังซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะจดจำและเป็นกำลังใจให้กับฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป และนั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของนาวาอากาศตรีวิษณุโสภานิชนะครับต้องบอกว่าคุยสนุกจริงๆนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เวลาหมดเลยนะครับแต่ว่าเวลาต้องหมดแล้วจริงๆนะครับน่าเสียดายนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อีซูซุ ปตท. มาลีโคโค่ น้ำมันพืชตราองุ่นทิพยประกันภัย สบู่สมุนไพรอิงออน ตรีนิธิคาส ชาโตเดอะอาร์ต ยูเรกา โอเอซัตฟุตบอลอะคาเดมี่และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่จะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดชมได้ที่แฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าผมยังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยในรายการนะครับวันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ดีมากครับ109ที <laughs> กลายเป็นกลัวทีมไทยกันหมดเลย เพราะว่าทีมไทยจาก บ๊วยมาที่ 2 ก็ชนะเลย
จากบวย ฮะเหรียญแล้วเท่าไหร่นึกออกไหมฮะจำได้ไหมครับ
<laughs> 5,000 พี่มาซ้อม8โมงผมไปซ้อม6โมงผมนำพี่ไป2ชั่วโมงแล้วใช่ไหมผมอาจจะมีลูกพลิกแพลงอะไรผมไปเล่นมันก็เป็นโบนัสของผม
ครับ ครับ ครับ